เสือก็คือเนื้อเสือร้องไห้นี่เอง ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำหั่นเลย นี่นะครับมันเขาเยอะมาก ก็อย่าหั่นชิ้นใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเหนียวเกิน ชิ้นพอดีคำอ่ะปึ๊บพับปึ๊บพับแบบนี้เนี่ย นี่ เนื้อเสือร้องไห้เขามันเยอะนะครับเอาไปคั่วในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมัน แบบนี้ คั่วพร้อมกับ น้ำพริกแกงเผ็ดใส่ลงไปเลยโอเค คั่วด้วยไฟอ่อนๆนี่ให้แบบว่า เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันจากเนื้อเนี่ยแหละครับ นี่ เราไม่ต้องใส่น้ำมัน คั่วให้หอม พอหอมปุ๊บก็เนื้อสุกเลยนี่แบบนี้เนี่ย นี่นะครับหมูก็เฮ้ยไม่ใช่ เนื้อเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้า ใช้น้ำปลาร้าตาบัวขาวนะครับใส่ลงไปโอเค เนี่ยครับเขาจะได้แบบกลมกล่อม นะ อืมหอมมากหอมมาก เสร็จแล้วก็จะใส่สมุนไพรนะครับมาเริ่มเลยนี่อะไรพริกไทย ตะไคร้ พริกชี้ฟ้าเขียว ใบมะกรูด พริกแดงทอด กระชายโอ้โหมากันเพียบเลยหมดปลาอันนี้เป็นถั่วฝักยาวนี่ หมดปลา น้ำแห้งเติมน้ำ โอเค ตอนนี้เราปรุงรสแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน อืม เนื้อนุ่ม ก็จะ ตัดเค็มด้วยความหวานจากน้ำตาล อืม รสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับต่อไปก็ใบกระเพรา ครับอืม เสือเนี่ยหลงป่าเลยนะครับแบบนี้เนี่ย เพียบ อืมหอมมากเลยนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย น้ำปลาร้าน้ำตาล เสือหลงป่าพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับนี่นะครับเนื้อเสือร้องไห้เอามาผัดสมุนไพรแบบนี้นี่เอง เสือหลงป่าขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ โอ้โหแซ่บอยู่มัดยังเอายังเหรอเอาเอากินก่อน อืม โอ้จงมันเนี่ยนุ่มนวล อืม อยากจะให้เผ็ดแบบ ถึงเครื่องนี่ต้องแบบ พริกไทยอ่อนนะครับเนี่ยแล้วก็พริกแห้งด้วย โอ้โหพริกแห้งนี่คือเอาไปทอดแล้วนะครับสีเขาจะสดใสแบบนี้ ไปครับคำโตๆ
ไปครับไปครับไปครับ